สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับเชิญดูกราฟหุ้นนะครับ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ SET บวก ห้าจุดแปดสี่ จุดนะครับ ก็จะดู DR ดู Top Gainer แล้วก็ ห้าสิบสอง Week High นะฮะ ห้าสิบสอง Week High วันนี้มีอยู่ หก ตัวนะ อี โฟร์ แอล ครับ ปิด ศูนย์จุดสองแปด นะฮะ ดูดิเป็นยังไง อี โฟร์ แอล ช่องหนึ่งกี่บาทวะ ช่องหนึ่งเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพราะว่าผมซื้อ ศูนย์จุดสองเก้า ครับ <laughs> แต่ผมซื้อพันหุ้นนะ <laughs> ผมไว้ก่อนนะซื้อไม่เยอะ เพราะว่าผมคิดงี้นะ มันเหมือนกับ ตอนนี้มี mindset ใหม่ คือถ้าคิดผิดจะเสียเท่าไหร่ ไม่ใช่คิดว่าถ้าคิดถูกจะได้เท่าไหร่นะ ผมคิดแตกต่างนะ ดังนั้นเนี่ย มุมมองผมคือว่าผมจะคิดเผื่อว่าเออ ถ้ามัน ถ้ามันห่วยขึ้นมา ถ้ามันร่วงสวนลงมาเนี่ย ผมจะยอมเสียเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ย การเข้าแต่ละครั้งจึงระมัดระวังมากนะฮะ เอ็ม ยู เอฟ จี สิบเก้า นะครับ เออ ก็เคลียร์ไป อ่ะ ทำไมจู่ๆนึกอยากกินขนมจีนขึ้นมาวะ แปลกเว้ย อ่ะ เคลียร์นะครับ สี่จุดหนึ่งสี่ Planet Planet เอ้า ดันขึ้นไปนะฮะ ทะลุได้นะ ห้าสอง week high ครับ หนึ่งจุดแปดห้า ผมก็แย่ไปเล็กน้อยฮะ แย่ไปดูว่าเป็นยังไงนะ ไปต่อเฉยเลยครับ เป็นหุ้นที่ผมดูแคลนนะ จริงๆจังหวะซื้อมันมีสวยสวยนะ จังหวะนี้ ศูนย์จุดหกเก้า จังหวะซื้อจังหวะหนึ่งเนาะ แล้วก็จากนั้นไปฮะ Super Trend ครับ สร้างความมั่งคั่งให้คุณนะ ตอนนี้เด้งเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แค่ทนตาม Super Trend นะเนี่ย ประโยชน์ Super Trend ครับ คือถ้ามันเป็นของจริงนะฮะ ถ้าเทรนด์มันสวยจริงนะ มันจะให้กำไรคุณอย่างมากมายครับ reward นะฮะ ผมว่าระดับ สิบ เท่าได้เลยนะ สิบ เท่า ยี่สิบ เท่าของความเสี่ยงเลยเนี่ย แค่เจอตัวเดียวครับ แล้วก็ทนรวยให้นานตาม Super Trend นะ ก็พอครับ เนี่ย ระบบเนี่ย ผมว่าง่ายสุดแล้วนะฮะ พี ที แต่ผมก็ยังไม่ทำตามนะ นี่ผมเริ่มกลับมาทำตามละเนี่ย พี ที ก็เคลียร์เช่นกันนะฮะ เอส ดี ซี ไม่มีอะไรนะ เคลียร์เช่นกัน Xiaomi แปดสิบ นะฮะ ก็ดันขึ้นไป อ่ะ ทะลุแต่ยืนไม่อยู่นะฮะ มาดู Top Gainer หน่อยนะฮะ Top Gainer ไม่มีลิงก์ในวันนี้นะ ขอข้ามตัวเศษสลึงไปแล้วกันนะ เอส อาร์ เศษสลึงแต่ว่าเป็นไง อ๋อ ไม่มีอะไร Planet ครับ เมื่อกี้ว่าไปแล้วนะ Planet วันนี้บวกไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ วี จี ไอ ครับเออดีดจากก้นเช่นกันนะตรงนี้ฮะ นี่ครับดีดจากตัวนี้ขึ้นมานะ สองจุดห้าห้า เอ่อเกษตร โอ้ดีดจากก้น ออร่าครับ ก็ดีดตามที่ทองมันวิ่งขึ้นนะฮะ ก็พุ่งทะยานขึ้นมานะฮะส่วนขึ้นมา รอทะลุ super trend ก่อนแล้วกันฮะ เอ่อซิส อืม pivot อย่างแรงนะครับนะข้ามนี้ได้เนาะ อ่ะยังไม่ได้นะ เอ่อ เอ เอส ดีดจากก้น อาร์ บี เอฟ เออทะลุ super trend ได้แล้วครับ อาร์ บี เอฟ ทะลุ super trend ได้แล้วเนาะ เอ่อ ยูเรกา อืม ก็ข้าม super trend ได้แต่ว่าก็ยังคงเป็นโซนที่ อยู่ข้างล่างนะฮะ เอ่อ เอ็ม วี พี ไม่มีอะไร Advice อ่ะดีดได้แล้วครับดีดข้ามเรียกว่า low sheet ตรงนี้นะ อ่าครับ เอ่อโคโคโค่เป็นไงโคโคโค่หลังจากลงมานาน ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเนาะ ยังนะยัง เอส เอช อาร์ อ้าวเฮ้ยแรงเว้ยข้าม super trend ได้แล้วฮะ เอส เอช อาร์ เอส เอ็ม ที ยังนะฮะ Rocktech ดีดเล็กน้อย ดับเบิลยู เอช เอ ครับ เอ้าดีดแรงนะครับเนี่ย ดีดแรงเลย เอ็กซ์ ดี นะฮะ พุ่งขึ้นมาครับก็เนี้ย ยังคงอยู่เหนือ super trend ก็ทนรวยตามมันดูฮะ เพื่อจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่นะ ผมใช้หลักการเลยนะคือเชื่อมัน <laughs> เชื่อเชื่อมัน เชื่อแบบโง่ๆเลยฮะ ที ที เอ ไม่มีอะไรเนาะ พี เอ็ม ที เอ อ๋อ อามาตะอีตัวนี้ก็แรงนะอามาตะเนี่ยฮะไปแล้วครับ ก็เชื่อ super trend ฮะเชื่อไปเชื่อไปเชื่อไปนะฮะ ไทเกอร์ อย่างนะ เอ๊ะดู โอ เค เจ โอกระจูเป็นไง โอกระจูก็พักตัวเนาะ พี ซี อี พักตัวนะก็สวยนะ พี ซี อี พวกนี้ไม่ได้ติด Top Gainer นะแต่ผมมองว่าเออมัน มันเป็นหุ้นเข้าใหม่ที่น่าสนใจแต่อีกตัวหนึ่งที่ที่ทุเรศมากคือเครดิตนะฮะ ทุเรศเลยฮะหล่น super trend แล้วก็ขายไปนะฮะผมยอม <laughs> ดู DR เล็กน้อยนะเป็นยังไงโอ้โดนเละทุกตัวเลย ฮ่องกงนี่ไม่ไม่รอดนะฮะโอ้โห ระเบิดเถิดเทิงครับเละเทะ เอ เอส เอ็ม แอล ตัวเนี้ยทำเลนของอะไรนะเลนของ พี ซี บี นะ ก็ ลงหนักเลยฮะลงหนักเลย ดูเหมือนจะมีเขาเรียกว่าเป็นหุ้น วี ไอ มันนะ หุ้นที่มี อ่ามีมีจุดแข็งที่ไม่มีใครที่จะ สู้ได้นะแต่ว่าก็เนี่ยฮะก็ลงตามสภาพนะ เอฟ ยู อี ไม่มีอะไร Gold สิบเก้า โอ้โหพุ่งแรงเลยฮะ Honda สิบเก้า ย่ำฐานแล้วเนาะ อินเดียสิบเก้า อ่าไม่มีอะไรเจแปนสิบสาม พักตัวเล็กน้อย L'Oreal แปะ ว้า แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่งหรือวิตตองเป็นไงว้า เอ็ม ยู เอฟ จี สิบเก้า อืมก็ไม่เลวออกว่าไปเลยเนาะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง อืมก็ไม่เลวเนาะ เอส เอ็ม เอฟ จี สิบเก้า เออพุ่งไปต่อว่าใช้ได้ใช้ได้ เอส พี ห้าพันหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่ง เว้ยเด้งขึ้นครับอ๋อไม่เลวนะฮะ สเต็ก สิบเก้าไม่มีอะไร ไทยเบฟสิบเก้า เฮ้ยเฮ้ยไทยเบฟดูส่งใช้ได้เลยเว้ย ไม่เลวไม่เลวนะไทยเบฟเนี่ย ไม่เลว ยู โอ บี สิบเก้า อ่าพักตัวใช้ได้ครับ Venture สิบเก้า ไม่มีอะไร วี เอ็น เอ็ม สิบเก้า ไม่มีอะไร เสี่ยวมี่ว่าไปแล้วเนาะ ก็เท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ